เราจะไปเคลียร์ล่างเลย เฮ้ยฟอเรนติเล่า
ผมไม่แน่ใจว่ามีเพลง
นี่ไงโดนสวดไปดิ
เย็ดเข้
วางวางมาดิ
ปุ้มปั้มเอ้ยเอ้ยรำปูป้าบ
คือตรงกลางนะ
เช็ดเท่ แค่ไฮไลท์ก็น่าดูแล้ว
คนมาดิ
เราเล่นเอง เจ้าดีเหมือนเขาไหมวะ มา let's go ฟิว โอ้โห ทีมพวกมันโลตันตึงๆ กูเจอฟอร์เรนฟาร์มอีกแล้ว กูกูเหลือจะเชื่อทำไมชีวิตกูติดอยู่กับฟอร์เรนฟาร์มวะเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
โอเคก็ยินดีต้อนเออ โอเคก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคลิปถือดาบ Channel เลยนะฮะ หลังจากที่ผมได้ดูคลิปใหม่ของ Doyser มันทำให้ผม โอ้โห อยากเล่นทันจิโร่ขึ้นมานะฮะ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะรอดไหม น่าจะแบบ มีแรงใจเล่นแค่หนึ่งเกม <laughs> เฮ้ย Doyser เล่นเก่งมาก ผมอยากจะแบบเล่น Yan ให้ดีเหมือนเขา <laughs> มา เราก็มาพยายามเล่นกัน นี่เห็น Doyser ฟาร์มสองกองตึงๆ เฮ้ย รูน รูนเลดเริ่มแผงฤทธิ์ แดงเราโดนไหมนะ อุ๊ย เรียบร้อยฮะ มีหน้าได้ปะ มีหน้าไม่ได้ เออ เออ ขอบคุณครับ เอ้ย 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 ทาจิ สวยเพื่อน โคตรถึก ดึก เอ้ย ไม่ใช่อะไรวะ <laughs> กำลังจะบอกว่าโคตรถึกเบิกเบิน <laughs> โคตรถึกดึกมาจากไหน อันนี้คือทรงเพิ่งตื่นนะฮะ คือแบบ เรียนเสร็จปุ๊บ อัพโหลดคลิป แล้วก็นอนเลย คลิปที่อัพโหลดก็คือคลิปล่าสุดเนาะ เป็นคลิปที่แบบดูเรียวมะทั้งหมดเล่นกัน เฮ้ย โอเมน what are you doing สวยครับ ตุ้ม สวยครับ หนึ่งหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เราเริ่ม เราเริ่มมีหวังอยู่ เราเริ่มมีหวังอยู่ เราจะแกล้งโอเมนอย่างนั้นเหรอ ไม่เอาดีกว่ามั้ง
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ป้อม Double Trouble โดน แต่ไม่มีใครมา อ่ะ อ่ะ สวยละ เอ้ย กดไลค์กดแชร์โดน เอ้ย แป๊บนึงนะ ไม่ไม่มีสติเล่นว่ะ เฮ้ย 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 ไม่มี มีเล่นแค่นี้ มีเล่นแค่นี้ พอพอพอเหมือนมันสวยละ ชิบหายละ ชิบหายละ <laughs> หลบนี่โคตรเท่ จำมาจาก Doyser Channel <laughs> ช่องนี้ประโยชน์เยอะจัด ไปฮะฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม ฟัน ตุ้ม <laughs> อะไรวะ แค่กระแทกคลิป เฮ้ย เฮ้ย ตายบ่อยนะสู ตายบ่อยไปนะ ยิงจัง <laughs> ปุ้ม โอเค พันเก้า ตังเราขอพยายามตามคนอื่นหน่อยเนาะ โบ๊ะ บะ โบ๊ะ โบ๊ะ สองศูนย์สอง เดี๋ยวเราออกเป็นเลวิทานก่อนเนาะ เพื่อความยืนหยัดในไฟ <laughs> อีกแล้วเหรอวะ <laughs> แป๊บนะ เราต้องแจ้งเพื่อนได้ว่าอันติกูหมด แล้ว เฮ้ย เหมือนสวยนะ โอ้โห แต่ไม่มีอะไรเล่นเลยว่ะ สวยละ อันนี้สวย ไม่เอา ไม่เอาดีกว่าเพื่อน ไม่เอา ไม่คุ้ม ไม่ ไม่คุ้มเล่น <laughs> อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ฟอร์เรนกูดุมาก ฟอร์เรนกูดุมาก <laughs> ชิบหายละ คราวนี้เจอฟอร์เรนเวียดนามลำตึงๆ เฮ้ย ถ้าห้าวก็ได้นะพี่ โอเค โอเค รีบๆเคลียร์นะเพื่อน โอ้ย มันน่าจะได้เลยวะ โอเค โอเค ไหวอยู่ ทาจิ เช็คผู้ใหม่ โอเค เรารัดได้นะ ทำไมมันดูตึงๆวะ <laughs> กูเจอสุพีมในห้องอีกวะเนี่ย ฟาร์มไปเรื่อยนะ เราต้องการเลเวลให้ได้มากที่สุดเนาะ เวลแปดอยู่ เฮ้ย ฟอร์เรนตึงไหมเปล่าน้อง อ้าวตาย <laughs> อุ๊ย คลิปรถถัง คลิปรถถังได้เงินเยอะมาก โอเค แปดสิบห้าโกก่อน อ้าว ซวยละ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
โอ้โห
An ally has been defeated.
ไม่ได้เลยวะ เราเสียนะ เกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> ทะเลาะกันแล้ว
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ใจเย็นเพื่อน สู้ได้อยู่แหละ <laughs> สู้กันได้อยู่แหละ เพื่อนรีบบวกกันขนาดนั้นก็ตายสิลูก อันติยังไม่มีเลย
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
โว้วาร์ปสุบโบะโบะดิ สวยครับ แต่ไม่ได้คิว
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ฟอเรน เธอเล่นอะไร มีคนเยอะกว่าขนาดนั้น <laughs> โอเค ได้อยู่แหละ โอ้ปั๊บน็อกอัพไม่ได้หรอกเพื่อน ชิบหายละ <laughs> เลนล่างกูโบเลย เฮ้ย ชิบหายละ อันนี้พลาดเอง <laughs> อันนี้พลาดเองเออ เฮ้ย สวยลาวิวฟรีมาก สวยอะ
Has been defeated. Shut down.
ช้าไปว่ะ ไป ไม่เป็นไร พลาดนิดเดียว ตะกี้ผมนึกว่ามีสลิมตัวเดียวนะ อยู่ดีโอเมนโผล่เอาขวา กูตกใจเลย เฮ้ย ทำไมเธอถึงต้องเล่นอย่างนั้นเล่า โบ๊ะบะโบ๊ะ ทำไมต้องชอบใช้ skill สองเคลียร์ สลิม อยู่แถวนี้แหละ ออกมาเหอะ ขอร้อง เมื่อกี้เห็นอยู่ อยู่ดีอยู่กลางมา <laughs> โอ้นั่นไง
An enemy has been defeated.
โอ้ยกูเหนื่อย
Your tower has been destroyed. Enemy double kill.
ไม่รู้ว่าทีมผมแม่งเล่นอะไรกันวะ อะไรวะ อยู่ดีก็ลั่นอันติ กูเล่นอะไร หอกติด อาร์ พี จี <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอาล่อไม่เอาเพื่อน ใจเย็น
ถอย
เพื่อนมันชอบบวกกันตอนผมฟาร์มนะ ไม่รู้เป็นอะไร ผมอยู่บนก็บวกล่าง ผมอยู่ล่างก็บวกบน มันเอา dark กันแหละ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไม่ได้ละ มีหน้ามันโซนอย่างลึกเลย โบ๊ะบะ ใจเย็น ได้แล้ว เออสองตัวแล้ว
Defeated. An enemy has been defeated.
อืม เออเดี๋ยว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 เยอะไปเยอะไปแล้ว ulti ทำไมใช้ไม่ได้วะโอ้โหกูรอดได้ไงวะ <laughs> เล่นเลยเพื่อนจะเล่นอะไรเล่นเลยทำให้หมดแล้วเดี๋ยวเคลียร์เลนให้ละกัน โอเคสวยครับ ตั้ม พอ <laughs> กลับบ้าน สวยครับเอ้ยเกมเริ่มมาเฉย ไปฮะกูคิวสาม assist กูมาสิบแล้วตอน <laughs> นัวใน fight คอยช่วยแต่เพื่อนนะไม่ได้ฆ่าเลยเลย ใจเย็นเราเราตีมังกรได้เลสกูยังไม่ได้เลยนะ <laughs> เออชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ปั้ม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 รับปั้มเรียบร้อยอ้าวมีหน้า มีหน้าอยากกดก็กดมาเอ้าชิบหาย ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะ เฮ้ยเออล่อเอาให้หมดนะเว้ย ปั้ม
Enemy double kill.
ไม่เป็นไรใจเย็นตะกี้เออร์เขาแบบอ่อนให้ไงเขาอยากให้สลิมได้กลับบ้านอืมเขารักลูกรักเมีย เขาเข้าใจแหละ <laughs> คุณเล่นอะไรเนี่ย ตีไปเลยเพื่อนเดี๋ยวตามไป ไปเลยจ้า ถ้าสดก็หมดตีนะได้นม เดี๋ยวไว้เปล่าน้อง <laughs> เดี๋ยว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 บวกแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนึกว่าจะรอดโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สลิมมึงเป็นอะไรอีกนะ <laughs> อยู่ดีมาตีป้อมไอ้อยู่ดีเข้าป้อมเฉย เฮ้ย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 มีหน้าปั่นรัวๆ เอ้ยทำไมมีหน้าวิ่งไวจังอะ <laughs> ทำไมมีหน้าวิ่งไวจังอะ เฮ้ย วิ่งไวไปเปล่าน้อง โอ้โหกูเสียอันติโดยใช้เหตุ
รวมตัว โจมตี Dark Slayer
เพื่ออะไรนะ บายตีตีตีโอเคลาวิวรัวอยู่นะ เร็ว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  โอ้โหกูไปแล้ว ตึ้มโอ้โหโดนลาดแป๊บหนึ่งเพื่อนใจเย็นบูกูยังไม่มีเลย มานากำลังจะหมด เดี๋ยวรำไม่ได้สามวิแป๊บหนึ่งอุ้ยลาวิวมึงชักจะเอาใหญ่ละไม่ไม่เอาไม่เล่นไม่เอาไม่เล่นไม่เอาไม่เล่น เออเพื่อนเข้าใจเพื่อนเข้าใจผม
Your tower has been destroyed.
ห้าสามโอ้โหหอก อาร์ พี จี เจ็ดเฮ้ยเล่นไรเพื่อนเล่นไรเล่นอะไรก่อนเล่นอะไรก่อนสลิมมันนี่เลยนมหนุ่มน้อยโชเน้นปั้มมามาไหนมีเออกูพูดอะไรเนี่ยสองหนึ่ง double trouble อ้าวไม่มี double trouble เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในเขตป้อมเหรอ <laughs> ไม่ได้อยู่ในเขตป้อมเลยเหรอเฮ้ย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 ยังไงยังไงกูจบแล้วกูจบแล้ว Doyser ช่วยด้วยผมครับโอ้โหอ่าทีมแบกกูล้วนล้วน <laughs> โอเคก็เป็นอันจบสำหรับฟาโหอันดับสี่เลยเหรอดีแล้วกูโดนแบก <laughs> เออเราก็ถือว่าเล่นดีโคตรๆเลยฮะเลยนะฮะแต่พลาดไปหน่อยนิดนึง <laughs> โอเคเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องคลิปถือดาบด้วยนะครับถ้ามันขัดใจเมนของ Yan คนไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะไม่ได้ฝึก Yan เนาะคือ win rate นี่ทุเรศมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนั่นแหละ win rate คือผลที่ผมเล่นไอ้พวกนี้เพราะแบบอยากเล่น skin ทันจิโร่ไงเล่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคไม่มีอะไรละสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายฟิว